สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูต่ายนะคะ ก่อนอื่นครูขออนุญาตแนะนำตัวกันนะลูกนะ ครูมีชื่อจริงว่าคุณครูเบญจวรรณจันทบุตรค่ะ หรือว่าชื่อเล่นเนี่ยชื่อว่าครูต่ายนะคะ ครูเป็นครูประจำชั้นของป หนึ่ง โรงเรียนบ้านสันปง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในห้องเรียนของครูต่ายเบญจวรรณนะลูกนะ หนูจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยเยอะแยะมากมายเลย หนูพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วให้หนูเตรียมสมุดดินสอขึ้นมาเลยนะลูกนะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันนะคะลูก ก็คือเรื่องของพยัญชนะควบกล้ำค่ะ พยัญชนะควบกล้ำมีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือพยัญชนะควบกล้ำ พยัญชนะควบกล้ำมีทั้งหมดสามพยัญชนะนะคะ ภาพแรกหนูลองเดาสิคะว่าเขาแทนตัวอะไรหนูลองเขียนไปก่อนนะคะ ภาพที่หนึ่งอ่าเขาแทนตัวอะไรนะลองเดากันก่อนนะคะ ภาพที่สองแล้วก็ภาพสุดท้ายอ่าทั้งสามภาพนี้หนูรู้หรือเปล่าคะว่าเขาแทนอะไรบ้าง อันภาพแรกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เขาแทนรอเรือนั่นเองนะคะ ภาพที่สองลอลิง และภาพสุดท้าย วอแหวน หนูเขียนถูกกันไหมนะ อ่าทั้งสามตัวนี้นะคะ เขาคือพยัญชนะควบกล้ำค่ะ เขาจะตามหลัง ตามหลังพยัญชนะตัวอื่น เขาทำหน้าที่เป็นควบกล้ำนะคะ ถ้าหนูเห็นเขาตามหลังนะ อย่างเช่นรอเรือ ครูจะให้พยัญชนะตัวที่หนึ่งคือ กอไก่ แล้วก็มีรอเรือตามหลัง แบบนี้รอเรือเขาทำหน้าที่เป็นควบกล้ำ เวลาอ่านออกเสียงเขาจะอ่านออกเสียงไปพร้อมกับกอไก่เลยค่ะ อย่างเช่นครูให้สระอะมาค่ะ เวลาเวลาอ่านนะคะ เขาจะอ่านว่ากระอ่ะหนูลองอ่านตามครูก่อนค่ะ กระ กระนะคะ กระสะกดแบบนี้ค่ะ เวลาสะกดนะลูกนะ กรออะ กระ กรออะ กระ กระนะคะ คำนี้อ่านว่ากระนั่นเองนะลูกนะ มาดูตัวอย่างกันบ้างค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นคำนี้ค่ะ คำว่ากระเป๋า กระเป๋า เนี่ยเห็นไหมคำว่ากระรอเรือออกเสียงไปพร้อมด้วยนะคะ ต่อมาตัวอย่างต่อมา กระทะค่ะ กระทะ กระทะนั่นเองนะคะ ต่อไปควบกล้ำลอลิงบ้างค่ะ ลอลิงครูจะให้พยัญชนะตัวแรกคือปอปลานะคะ ปอปลาแล้วครูก็ตามด้วยลอลิงใช่ไหมคะ แล้วก็สะกด อันนี้นะคะ เราจะสะกดได้ก็ต่อเมื่อเรามีสระมาด้วย ครูจะให้สระนี้ค่ะ สระอาค่ะคำนี้อ่านว่า ปลา ปลานะคะให้หนูสะกดตามครูนะลูกนะ ปลออาปลา ปลออาปลา ปลานะคะคำนี้อ่านว่าปลานะลูกนะปลาปลาที่อยู่ในน้ำนะลูกปลานิลปลาทับทิมปลาดุกแบบนี้นะคะปลาเขียนแบบนี้นะลูกนะ ปอปลาลอลิงอย่างเช่น คำที่มีควบกล้ำอย่างเช่นคำนี้ค่ะคำว่าเปล เปลนะคะสะกดแบบนี้ค่ะปลอเอเปลเปลเปลที่เขาเอาไว้ผูกต้นไม้ไว้นอนนะลูกเวลาเขาไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาไปปิกนิกเนี่ยค่ะเขาเอาเปลไปผูกนอนใช่ไหมคะเอาละค่ะเปลอีกความหมายหนึ่งก็อย่างเช่นเปลที่เขาเอาไว้หามผู้ป่วยนั่นเองนะคะ ตัวอย่างคำถัดมา คำว่าแปลค่ะแปลสะกดแบบนี้ค่ะปลอแอแปลแปลแปลภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะลูกนะแปลนะลูก ต่อไปพยัญชนะควบกล้ำตัวสุดท้ายคือวอแหวนใช่ไหมคะวอแหวนพยัญชนะตัวแรกครูจะให้เป็นตัวนี้ค่ะตัวอะไรเอ่ยขอไข่นะคะขอไข่ตามด้วยวอแหวนแล้วก็ต้องมีสระด้วยครูให้สระอาค่ะคำนี้อ่านว่าขวา ขวาสะกดตามครูนะลูกนะขอวออาขวา ขอวออาขวา ขวานั่นเองนะคะคำนี้อ่านว่าขวานะคะ เอาละค่ะวอแหวนวอแหวนควบกล้ำครูยกตัวอย่างคำนี้ค่ะ คำว่ากว่าค่ะ กว่านะคะสะกดแบบนี้ค่ะกวออากวากวาไม่เอกกว่า กวออากวากวาไม่เอกกว่าหนูสังเกตไหมคะไม้เอกเขาอยู่ด้านบนของ พยัญชนะที่เป็นควบกล้ำนะคะเอาละค่ะคำถัดมา คำนี้ค่ะคำว่ากวาง เวลาสะกดนะคะกวอางอกวางอ่ะหนูพูดตามครูค่ะกวออางอกวาง กวางนะคะกวางนั่นเองเอาละค่ะพ่อหนูรู้แล้วนะคะว่าพยัญชนะควบกล้ำมีอะไรบ้างใช่ไหมลูกเขาตามหลังพยัญชนะตัวอื่นใช่ไหมคะทีนี้เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะว่าแบบฝึกหัดนั้นเขาให้หนูทำอะไรไปทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดของหนูนั่นเองนะคะเขาให้หนูทำอะไรให้หนูเนี่ยระบายสีมะม่วงที่มีพยัญชนะควบกล้ำมาด้วยนะคะพยัญชนะควบกล้ำมีอะไรบ้างนะสามตัวลูกตัวที่หนึ่งคือ รอเรือ ตัวที่สอง ลอลิงใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ วอแหวนนั่นเองนะคะ ถ้าหนูเห็นทั้งสามตัวนี้เขา มาข้างหลังพยัญชนะต้นตัวอื่นในมะม่วงให้หนูระบายสีด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นมะม่วงผลนี้ค่ะกอไก่แล้วก็มีรอเรือตามมา ก็ต้องระบายสีใช่ไหมคะ แล้วลูกนี้ล่ะคะ มีปอปลาตัวเดียวระบายไหมลูก ไม่ระบาย ตอเต่ารอเรือ มีรอเรือตามมาด้วย ระบายไหมเอ่ย ระบาย ต่อไปผอผึ้งทำรัง ผอผึ้งตัวเดียวระบายไหมคะ ไม่นะคะ ต่อไปพอพานลอลิง พอพานแล้วก็มีลอลิงตามมา ระบายไหมนะ ระบายด้วยนะคะ คำนี้ล่ะคะ มีวอแหวนตามขอไข่ ระบายไหมลูก ระบายนะคะ ต่อไปขอไข่ตัวเดียว เอ๊ะ ระบายไหมนะ ไม่นะคะ ปอปลาลอลิง ปอปลาลอลิง ระบายไหมคะ ระบายด้วยนะคะ สุดท้ายมะม่วงผลนี้ขอไข่ลอลิง ขอไข่ลอลิง ระบายไหมลูก ระบายด้วยนะคะ เอาละค่ะ มีมะม่วงกี่ผลคะที่หนูต้องระบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผลเลยนะคะ ระบายสวยๆเลยนะลูกนะ หนูอาจจะเอามะม่วงสีเขียว สีเหลือง หรือว่าสีอะไรอีกนะ มะม่วงมีสีอะไรบ้าง หนูลองระบายสีเลยนะคะ สวยๆเลยนะลูกนะ แต่อย่าลืมนะ เวลาหนูระบาย หนูต้องเว้นพยัญชนะต้นไว้ด้วยนะคะ เว้นพยัญชนะไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าหนูจะได้มองเห็นนะ ถ้าหนูระบายทับเนี่ย พยัญชนะต้นหนูก็จะมองไม่เห็นนั่นเองนะคะ พอหนูระบายสีเรียบร้อยแล้วให้หนูเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อ เขียนชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ตั้งใจทำงาน พอหนูทำแบบฝึกหัดหน้านี้เสร็จแล้ว หนูพลิกไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดหน้าถัดไปให้หนูได้ทำค่ะ นี่นะคะ ก็คือแบบฝึกหัดในหน้าถัดมาของหนูนั่นเองนะคะ เขาให้หนูทำอะไร เขาให้หนูเนี่ยเขียนพยัญชนะนะคะ แทนภาพแต่ละภาพว่าภาพนั้นเขาคือพยัญชนะต้นอะไร แล้วก็มาผสมกับสระที่อยู่ข้างหลังนี้นะลูกนะ เรามาดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนี้ภาพนี้แทนพยัญชนะอะไรคะลูก กอไก่นะคะ แล้วก็ภาพข้างหลังกอไก่ก็คือรอเรือ ผสมกับสระ อะนั่นเองนะคะ พยัญชนะทั้งสองตัวผสมกับสระอะจะอ่านว่าอะไรคะ กรออะ กระนะคะ กระนะลูกนะ กระ ต่อไปข้อที่สองภาพนี้แทนอะไรคะ ปอปลา แล้วก็ข้างหลังปอปลาก็คือรอเรือผสมกับสระ อะนั่นเองนะคะ อ่านออกเสียงว่ายังไงเอ่ย สะกดไปด้วยกันเลยค่ะ ปอ รอ อะ ประนะคะ ประนะลูกนะ ต่อไปข้อที่สาม ภาพนี้แทนอะไรคะ ขอไข่นะคะ แล้วก็ตามด้วยวอแหวนผสมกับสระ อานะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย ขอ วอ อา ขวา ขวา ขวานะลูกนะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ภาพนี้ ปอปลาตามด้วย ลอลิง บวกกับสระ อา สะกดว่ายังไงเอ่ย ปอลอ อา ปลา ปลา นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้แทนพยัญชนะอะไรคะ ตอเต่าหลังตุง ตามด้วย รอเรือ ผสมกับสระ อี อ่านว่ายังไงคะ ตอ รอ อี ตรี ตรี นะคะ ตรี นะลูกนะ อันนี้ก็คือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำอยู่ด้วยใช่ไหมคะ เรามาสะกดข้อที่หนึ่งไปถึงข้อที่ห้าด้วยกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก รอ อะ กระ ป รอ อะ ประ ขอ วอ อา ขวา ป ลอ อา ปลา ต รอ อี ตรี นะคะ คำแรก กระ กระ ประ ประ ขวา ขวา ปลา ปลา ตรี ตรี นะคะ เอาละค่ะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไปเขียน ไประบายสีให้สวยๆเลยนะลูกนะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะลูกนะ ครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูซิว่าครูจะมาสอนหนูเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย